<laughs> มันก็สบาย <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับเมนให้กันนะขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ทักทายกันนะออกกำลังกายไปด้วยนะครับผมออกกำลังกายยกดัมเบล <laughs> กำลังใจให้กันทักทายกันยามเช้านะครับต้องมันออกกำลังกายครับไม่ออกกำลังกายไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> ร่างกาย ต้องอะไรนะ ก็ดีนะเพื่อนๆก็ได้พักผ่อนนะ <laughs> เพื่อนๆก็ได้พักผ่อนไปด้วยเนาะ <coughs> ขอบคุณมากครับผมนี่ก็ ยังเจ็บ คออยู่ บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะให้นะเอาเหมือนเดิมนะครับผม ยามเช้านะครับผม ชีวิตต้องมีการเดินทาง <laughs> ใช่ไหมครับผมชีวิตต้องมีการเดินทางต่อนะครับผมขอบคุณมากครับผมครับผม <coughs> น้องหลอดได้ มีวันนี้ก็เพราะ พี่น้องชาวเดียวนะที่รอตรวจสอบนะ <laughs> มีวันนี้ก็เพราะพี่นะครับผมขอบคุณมากครับผมก็ขอบ <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาพบกันเนาะมาพูดคุยมาเข้าเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ ขี่รถส่งผู้โดยสารก็เจอฝนนะครับผมก็เลย ทำให้ ไม่ค่อย เนาะ <laughs> ไม่ค่อยสบาย <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับมากๆครับที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม กำลังใจให้กันทักทายกันยามเช้านะครับต้องมันออกกำลังกายครับไม่ออกกำลังกายไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> ร่างกาย ต้องอะไรนะตกกันนะครับผมฝนตกกันอากาศเย็นนะครับอากาศเย็นสบายนะครับผม ทำให้ <coughs> น้องหล่อเป็นหวัดเลยครับเมื่อวานนี้นะครับผม <laughs> น้องได้มาเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ คอมเมนต์นะครับผมเป็นกำลังใจเนาะ ก็ขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ <laughs> มันก็สบาย <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับครับผม <coughs> น้องหลอดได้ มีวันนี้ก็เพราะ พี่น้องชาวเดียวนะที่รอตรวจสอบนะ <laughs> มีวันนี้ก็เพราะพี่น้องครับผม <coughs> น้องหลอดได้ มีวันนี้ก็เพราะ พี่น้องชาวเดียวนะที่รอตรวจสอบนะ <laughs> มีวันนี้ก็เพราะพี่น้องเม้นให้กันนะขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ทักทายกันนะออกกำลังกายไปด้วยนะครับผมออกกำลังกายยกดัมเบล <laughs> ดัมเบลอยู่ <coughs> หลังบ้านนะหลังบ้านนะครับผม <laughs> ก็ออกกำลังกายเงี้ยทุกวันนะครับผม ยกดัมเบลวันข้างละสิบห้า ก็ดีนะเพื่อนๆก็ได้พักผ่อนนะ <laughs> เพื่อนๆก็ได้พักผ่อนไปด้วยเนาะ <coughs> ขอบคุณมากครับผมนี่ก็ ยังเจ็บ คออยู่ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะให้นะ บ๊ายบาย <laughs> น้องได้มาเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ คอมเมนต์นะครับผมเป็นกำลังใจเนาะ ก็ขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับวันนี้น้องหลอกก็มานั่ง กำลังใจอย่าปล่อยมือกันนะครับพี่น้องชาวเรียวครับอย่าปล่อยมือกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับผมวันนี้ก็ นั่ง ยกแต่ก็ยัง หวัดอยู่นิดๆครับหวัดอยู่นิดๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามา ทักทายกันนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผม กำลังเมนให้กันนะขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ทักทายกันนะออกกำลังกายไปด้วยนะครับผมออกกำลังกายยกดัมเบล <laughs> เช้าเหมือนเดิมนะครับผม ยามเช้านะครับผม ชีวิตต้องมีการเดินทาง <laughs> ใช่ไหมครับผมชีวิตต้องมีการเดินทางต่อนะครับผมขอบคุณมากครับผมกำลังใจให้การทักทายกันยามเช้านะครับผมต้องมันออกกำลังกายครับไม่ออกกำลังกายไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> ร่างกาย ต้องอะไรนะครับขอบคุณมากครับผม ก็ <coughs> ได้คลิปยกดัมเบลเนี่ยครับวันนี้เนาะ วันนี้ได้คลิปยกดัมเบลพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผม ขอบ ก็ดีนะเพื่อนๆก็ได้พักผ่อนนะ <laughs> เพื่อนๆก็ได้พักผ่อนไปด้วยเนาะ <coughs> ขอบคุณมากครับผมนี่ก็ ยังเจ็บ คออยู่ ครั้งเนาะ เพื่อ ให้ร่างกายเรา warm up ก่อนไปทำงานนะครับผม <laughs> warm up ก่อนไปทำงานนะขอบคุณมากน้องได้มาเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ คอมเมนต์นะครับผมเป็นกำลังใจเนาะ ก็ขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ครั้งเนาะ เพื่อ ให้ร่างกายเรา warm up ก่อนไปทำงานนะครับผม <laughs> warm up ก่อนไปทำงานนะขอบคุณมากๆเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ ขี่รถส่งผู้โดยสารกันเจอฝนนะครับผมก็เลยทำให้ ไม่ค่อย เนาะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับวันนี้น้องหลอกก็มานั่งแข็งจากข้างในออกข้างนอกครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม <coughs> อันนี้ก็เริ่มจะ มีเสียงมีอะไรแล้วน้องได้มาเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ คอมเมนต์นะครับผมเป็นกำลังใจเนาะ ก็ขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ <laughs> มันก็สบาย ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับขอบคุณมากครับผม ก็ <coughs> ได้คลิปยกดัมเบลเนี่ยครับวันนี้เนาะ วันนี้ได้คลิปยกดัมเบลพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผม ขอบครับขอบคุณมากครับผม ก็ <coughs> ได้คลิปยกดัมเบลเนี่ยครับวันนี้เนาะ วันนี้ได้คลิปยกดัมเบลพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผม ขอยกดัมเบลตอนเช้านะครับผมออกกำลังกาย จะได้ร่างกายสดชื่นนะครับก่อนจะไปทำงานครับขอบคุณมากครับที่เข้ามา พูดคุยกันนะครับผมเป็นอย่างไรบ้างเนาะพอถึงจะ ยากขนาดไหนก็ต้อง สู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไปเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมก็ ไม่รู้จะดัมเบลอยู่ <coughs> หลังบ้านนะหลังบ้านนะครับผม <laughs> ก็ออกกำลังกายเงี้ยทุกวันนะครับผม ยกดัมเบลวันข้างละสิบห้าถ้าเข้าเช้านะครับไม่รู้จะไป นั่นอะไรก็ต้องทำคลิปประมาณนี้นะแข็งจากข้างในออกข้างนอกครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม <coughs> อันนี้ก็เริ่มจะ มีเสียงมีอะไรแล้วตกกันนะครับผม ฝนตกกันอากาศเย็นนะครับอากาศเย็นสบายนะครับผม ทำให้ <coughs> น้องหล่อเป็นหวัดเลยครับเมื่อวานนี้นะครับผม <laughs> มันก็สบาย <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับ น้องหล่อเป็นหวัดเลยนะครับผมเมื่อวานนี้ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดขอโทษขออภัยทุกท่านเลยนะครับผมเช้าเหมือนเดิมนะครับผม ยามเช้านะครับผม ชีวิตต้องมีการเดินทาง ใช่ <laughs> ไหมครับผมชีวิตต้องมีการเดินทางต่อนะครับผมขอบคุณมากครับผม ก็ดีนะเพื่อนๆก็ได้พักผ่อนนะ <laughs> เพื่อนๆก็ได้พักผ่อนไปด้วยเนาะ <coughs> ขอบคุณมากครับผมนี่ก็ ยังเจ็บ คออยู่ ก็ดีนะเพื่อนๆก็ได้พักผ่อนนะ <laughs> เพื่อนๆก็ได้พักผ่อนไปด้วยเนาะ <coughs> ขอบคุณมากครับผมนี่ก็ ยังเจ็บ คออยู่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับวันนี้น้องหลอกก็มานั่ง ก็ดีนะเพื่อนๆก็ได้พักผ่อนนะ <laughs> เพื่อนๆก็ได้พักผ่อนไปด้วยเนาะ <coughs> ขอบคุณมากครับผมนี่ก็ ยังเจ็บ คออยู่ถ้าเข้าเช้านะครับไม่รู้จะไป นั่นอะไรก็ต้องทำคลิปประมาณนี้นะ กำลังใจอย่าปล่อยมือกันนะครับพี่น้องชาวเดียวครับอย่าปล่อยมือกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับผมวันนี้ก็ นั่ง ยกตกกันนะครับผม ฝนตกกันอากาศเย็นนะครับอากาศเย็นสบายนะครับผม ทำให้ <coughs> น้องหล่อเป็นหวัดเลยครับเมื่อวานนี้นะครับผม <laughs> เม้นให้กันนะขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมก็ทักทายกันนะออกกำลังกายไปด้วยนะครับผมออกกำลังกายยกดัมเบล <laughs> นะครับผมขอบคุณมากๆครับผมก็ขอบ <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาพบกันเนาะมาพูดคุยมาขอบคุณมากครับที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม แข็งจากข้างในออกข้างนอกครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม <coughs> อันนี้ก็เริ่มจะ มีเสียงมีอะไรแล้ว ถ้าเข้าเช้านะครับไม่รู้จะไป นั่นอะไรก็ต้องทำคลิปประมาณนี้นั่ง พูดคุยนะครับทำคลิปสามนาทีนะครับออกกำลังกายไปด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็ทักทายกันยามเช้าเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ ขี่รถส่งผู้โดยสารกันเจอฝนนะครับผมก็เลย ทำให้